ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าว
บอก9เล่า10
เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องชาวบ้าน
บอก9เล่า10 ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย เชนไดร้ท์ 1
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่วันแม่แห่งชาตินะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แน่นอนไปไหนมาบ้างวันนี้
วันนี้ก็พาไปตักบาตรมานะคะ แล้วก็ไปหาอาม่ามาอย่างนี้ค่ะ พาคุณแม่ไปทานอาหารค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้วันแม่ที่จริงเราบอกรักแม่365วันก็ยังดี
ถูกต้องค่ะ บอกทุกวันเลย
ใช่ไหม
หรือว่าทำตัวเป็นลูกที่ดีขอบคุณพระคุณพ่อแม่ก็ได้นะคะ
แต่ที่สำคัญคือวันนี้เป็นลองวีคเอน
ใช่ค่ะวันหยุดยาวเลย
ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์เรียกว่าเป็นลองวันหยุดยาวมาพอสมควรครับท่านผู้ชมฮะร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านรายการของเราด้วยกันอยากจะรู้เขาบอกว่าเดี๋ยวพายุเนี่ยจะเข้าอีกสักลูกหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
จะมีฝนตกเยอะตอนนี้แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่สภาพภูมิอากาศเป็นไงกันบ้างร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์นะฮะ
ค่ะ
SMS 4ตอง1699นะฮะหรือ Facebook ที่
ค่ะ
/บอก9เล่า10 IG ของเราคือ
ค่ะ บอก9เล่า10ได้เลยค่ะ หรือจะบอกรักคุณแม่นะคะ ผ่านรายการของเราสดๆตรงนี้ก็ได้นะคะ
เอาละครับมาที่ข่าวน่ายินดีวงการแบดมินตันของเราก่อนดีกว่าอ่ะเป็นยังไง
โอ้โหต้องปรบมือดังๆเลยนะคะสำหรับน้องเมย์ของเรานะคะ
ฮะ
เรียกได้ว่าสร้างประวัติศาสตร์นะคะ เป็นนักแบดมินตันหญิงนะคะ คนไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้วัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นเองค่ะ
เป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดโดยล้มมือหนึ่งจากประเทศจีน
นี่แหละค่ะท่านนี้เลยนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องเมย์แพ้จากประเทศจีนมา5ครั้งอะ
ใช่ค่ะ
5ครั้งน้องเมย์แพ้มาตลอดนะในที่สุดล้มมือหนึ่งของประเทศจีนไปได้2ใน1เกมนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะในรายการ World Championship 2013 2013 ที่ประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อบ่ายวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา
อือฮึ
และเมื่อเช้าวันนี้น้องเมย์ก็ได้รับเข้ารับรางวัลโล่เกียรติคุณลูกกตัญญูแล้วนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ที่อาคารใหม่สวนอัมพรด้วยฮะ
ใช่แล้วค่ะ เอาล่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เชื่อว่าน้องเนี่ยอนาคตไกล แล้วก็ น่าจะเป็นฮีโร่ให้เด็กไทยเนี่ยหันมาเล่นแบดมินตันกันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ โอเคครับมาต่อกันที่โครงการดีๆที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดขึ้นคือโครงการ
อ่ะ ค่ะ โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะหรือว่า
ครับ
Miracle of Life ค่ะ ประจำปี 2556 นะคะ โดยมีแนวคิดที่ว่าพัฒนาเพื่อการแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อสานต่อกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนสู่การเป็นผู้ให้ค่ะ ตามพระดำริในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ โดยโครงการนี้เริ่มจากการพัฒนาทีมวิทยากรและผู้จัดโครงการจากจังหวัดกลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศนะคะ ก่อนจะขยายผลสู่การจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชนตั้งแต่อายุ 13-18 ปีนั่นเองค่ะ
ครับแน่นอนนะครอบคลุมทั้งหมดนะนุ้ยเอ้ย
ครับ
30 จังหวัดทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ทั้งนี้ครับมีการคัดเลือกโครงการพัฒนาเชิงสร้างสรรค์
ค่ะ
เพื่อเข้าร่วมแสดงนิทรรศการและการทำเรื่องเพื่อเข้ารับประทานโล่จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะฮะซึ่งงานนี้มีกำหนดจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ที่ Royal Jubilee Impact เมืองทองธานี
ค่ะ ค่ะ ทางธานีนะคะแล้ว
ครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือเป็นโครงการดีๆที่เรานำมาเสนอกันอยู่
ซึ่ง ใช่แล้ว เด็กๆและเยาวชนก็เตรียมตัวเลยเข้าร่วมโครงการกันได้นะคะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในโลกออนไลน์มีคลิปคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์ฮะ
ค่ะ
เราก็คอยนำตัวอย่างคลิปมาบอก9เล่า10กันไปแล้วจนใครๆก็พากันพูดถึงสามเณรในคลิปวิดีโอที่มีการเทศนาสอนใจบรรดาลูกๆให้ระลึกถึงพระคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ
ถูก
ซึ่งในวันนี้นะคะเนื่องในวันโอกาสวันแม่นะคะเราก็เลยนิมนต์สามเณรน้อยท่านนี้นี่แหละค่ะมาในรายการของเราแล้วก็จะมาพูดคุยกันในรายการของเราด้วยค่ะ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวกลับมากับบอก9เล่า10ได้เจอกับสามเณรน้อยองค์นี้แน่ๆฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้10
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือ LG
อาตมาเป็นคนที่ไม่มีแม่ แม่ของอาตมาเสียตั้งแต่อาตมาอายุ7 ปี วันที่แม่ของข้าพเจ้าถูกฆาตกรรมนั้นตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมพอดี ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักแม่ของท่านไว้ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
ท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้คือตัวอย่างคลิปที่มีการเทศนาสอนใจบรรดาลูกๆตัวเองดูไว้ก็สะดุ้งนิดๆนะฮะ สามเณรและให้ระลึกถึงพระคุณแม่ก่อนที่จะสายเกินไป
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนเป็นผู้ใหญ่อย่างเราดูแล้วก็สะอึกเหมือนกัน
อืม
วันนี้เนื่องในโอกาสวันแม่ครับเราจึงนิมนต์สามเณรรูปนี้มาจากแพร่เลยนะฮะ
ค่ะ ใช
กราบนมัสการครับสามเณรชาววัดนะครับเขื่อนแก้วครับ
่
และก็กราบนมัสการเจ้าคุณพระวิมลกิจจาภรณ์ครับ
นมัสการค่ะ สวัสดีกับนมัสการค่ะเป็นผอ
ครับ จริงๆ ครับ
นะคะ
ขออนุญาต คุยกับสามเณรน้อยก่อนอีคิวสั่งนะฮะ <laughs> สามเณรน้อยทราบมาว่าคุณแม่เนี่ยเสียชีวิต
เมื่อปี 2550 นะใช่ไหมคะ
เจริญพรครับ
เจริญพรครับก็
เกิดเรื่องราว
เจริญพรแปลว่าใช่ใช่ไหมฮะอ๋อเจริญพรครับน่ะ
ใช่ใช่ แล้วเรื่องราวเป็นยังไงคะขออนุญาตถามได้ไหมคะเณร
เจริญพรเพราะว่าแม่ ถูกฆาตกรรมครับเพราะแม่ตั้งใจจะเอาเงินมาให้ย่าที่เด่นชัย
ค่ะ
เพราะเป็นวันแม่พอดี
ค่ะ
ตั้งใจจะเอามาให้ครับ
แล้วโจรรู้เหรอเจ้าคะ
อันนี้เณรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับแม่ของ
ค่ะ ค่ะ
เณรครับ
อ๋อแต่คุณแม่เสียชีวิตไป
คือ คุณโยมแม่ของเณรเนี่ยจะเอาเงินมาให้แม่
ค่ะ ค่ะ
ของโยมแม่ก็คือคุณยายถูกต้องไหมฮะ
คุณยาย
ครับ
คุณยายปรากฏในระหว่างทางโดนโจรกรรมโดนฆ่าไปซะก่อน
ค่ะ อืม นะคะ
สามเณรก็อยู่กับคุณพ่อ
ตอนนั้นสามเณรอยู่กับยายกับโยมพ่อที่เด่นชัยอยู่ครับ
ณตอนนั้น
ที่เด่นชัย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เด่นชัยอยู่จังหวัด
แพร่ครับ
แพร่
แค่
อยู่ที่เด่นชัยจังหวัดแพร่สามเณรมีพี่น้องไหม
ค่ะ
มีน้องอยู่หนึ่งคนครับ
มีน้องอยู่หนึ่งคน
ผู้หญิงผู้ชายเจ้าคะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายอ๋อ
แล้วทำไม ถึงมาบวชเป็นเณรเป็นสามเณร
อ๋อเพราะว่าตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณของโยมแม่ครับเพราะว่าท่านได้เลี้ยงดูเรามาท่านทรมานต่อการเกิดเรามาเรา เณรก็เลยตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณท่านครับ
ค่ะซึ่งการบวชครั้งนี้เนี่ยบวชไปด้วยนะคะแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะคราวนี้ต้องถามทางผอ.นะคะพระคุณเจ้านะเจ้าคะ
พระคุณเจ้า เป็นผอ.เป็นคนที่ดูแลเณรทั้งหลาย
ว่า เป็นผอ. ด้วย
นะฮะ
ขอเจริญพร คุณมดดำและคุณนุ้ย
ค่ะ
ตามที่ สมณเณรได้กล่าวในเบื้องต้นนั้นแล้วว่าการศึกษาของพระเณร ในพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็น จัดการศึกษาให้กับกุลบุตรที่บวชมาในพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
อาตมาก็จำเป็นที่จะต้องดูแลเอาใจใส่ กุลบุตรกลุ่มนี้
เจ้าค่ะ
พอ สมณเณรน้อยเข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้วเราก็จัดการศึกษาให้
เจ้าค่ะ
ในด้านนักธรรมบาลีและสามัญศึกษาควบคู่
นักธรรม
ก็หมายถึงเรียนเหมือนเด็กนักเรียนทั่วไปด้วย
กันไป
แต่ว่าบวก
เจริญพร
ก็บวชกับ
นักธรรมด้วย
นักธรรมไปด้วย
เรียนนักธรรมเรียนภาษาบาลีเรียนสามัญไปด้วย
เป็นหลัก เจ้าค่ะ อ๋อคือ
เรียนสามัญก็คือเรียนวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรเรียนปกติ
คณิต
เจริญพร
อ๋อค่ะ
ครับตอนนี้อายุ13แล้วเหรอฮะ เณรน้อย
เจริญพรครับ
เจริญพรนะฮะศึกษาถ้าที่จริงๆแล้วชั้นม.1
<laughs>
ครับ
ถ้าเทียบเท่า ถ้าเทียบเท่า
เณรน้อยคิดจะบวชอีกนานไหมอ่ะ
ก็บวชจนจบม.มัธยมศึกษาปีที่6
ปีที่ 6
จบจนจบม.6 อีก5 ปี
ครับถ้ามีทุนก็จะเรียนต่อไปอีกครับ
ค่ะ
ถ้ามีทุนจะเรียนต่อไปอีก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เอาทุนที่ไหนเรียนอ่ะ
ทุกวันนี้ ทางโรงเรียนเขา เอาให้ครับมีทุนให้ครับ
มีทุนให้งั้นต้องถามพระคุณเจ้าว่าทุนการศึกษามาจากไหนคะ
ของเด็กๆมาจากไหนฮะ
ตามที่ทางโรงเรียนพุทธโกศัยวิทยาวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารจังหวัดแพร่ ได้จัดการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อืม อืม อืม
เราก็พยายามที่จะสนับสนุนส่งเสริมเด็กที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้ ให้เรียน อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ สนับสนุนการศึกษาทุนการศึกษานี่แหละ เพราะเป็นกำลังใจให้เด็กที่บวชเข้ามาใหม่
เจ้าค่ะ
เราจะเป็นที่จะต้องสนับสนุนทุนการศึกษาตลอดไป
เอ๊ะ ทุกรูปจะได้ทุนการศึกษาหมดเลยไหมเจ้าคะ
เราจะ ทุกรูปจะได้อยู่
โอ
ตอนนี้ถามจ้ริงๆว่ามีสามเณรทั้งหมดกี่รูปฮะ
ปีการศึกษา 2556 ปีนี้มี 546 รูป
โอ้โห
โหน่าชื่นใจนะคะ
น่าชื่นใจแล้ว ทุนพอที่จะส่งเด็กๆเรียนไหมฮะ
ก็เราก็ โดยเฉพาะอุปกรณ์การเรียนการศึกษาเนี่ยเราก็ไม่เก็บอยู่แล้วไม่ได้
เจ้าค่ะ
มันเด็กก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ากินอยู่
การถวายภัตตาหารเพลเราก็ถวายทุกวัน
อืม
เจ้าค่ะ
หารเพลนะฮะ เพราะว่าเด็ก ที่มาบวชอยู่กับเรานี่ส่วนมากเป็นเด็ก ยากจนขัดสน แล้วก็ขาดโอกาสมากกว่า
อืม
เจ้าค่ะ
เพราะเด็กที่มาบวชนั้น ส่วนมากแล้วก็เป็นเด็กที่ ยากจนและจากชนบทเป็น
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่
เจ้าค่ะ
ครับรู้ไหมฮะว่าสามเณรตอนนี้ดังเหลือเกินพูดให้ผู้ใหญ่หลายคนสะอึก
ก็ ทราบ
ได้ทราบ
ข้อมูลเป็นอย่างดี
เขาไปทำคลิปตอนไหนฮะ
เพราะว่าในช่วงก่อนที่จะถึงวันแม่แห่งชาตินี้ทาง โรงเรียนก็ จัดประกวดเรียงความวัน
อ๋อ
อ๋อจัด
แม่แห่ง
เจ้าค่
ประกวดเรียงความก็เหมือน
ชาติ
ะ
โรงเรียนทั่วไปเนี่ยแหละ
ใช่ทุกคนก็ต้องเขียนความรักถึงคุณแม
ที่จัด เขียนกลเขียนอะไรทั่วไปเนี่ยแหละอ่ะแล้วจัดประกวดเรียงความ
่
ประกวดแล้วก็ให้คณะกรรมการคุณครูทั้งหลายเนี่ย
ทั่วไปแล้ว
ได้ ตรวจแล้วก็
ค่ะ คัดเลือก
คัดเลือก
เจ้าค่ะ
ดูว่าสามเณรรูปไหนที่เรียงความได้ดี
เจ้าค่ะ
ครับปรากฏว่า
ก็ปรากฏว่ามีสามเณรชาววัดเขื่อนแก้วนี่แหละ
ค่ะ
ที่ทางโรงเรียนก็คัดออกมาแล้วก็
คัดเลือก
โดดเด่น
เขา เขียนเกี่ยวกับอะไรฮะพระคุณเจ้า
เกี่ยวกับ เรื่องของแม่เรื่องของ พระคุณของแม่
เจ้าค่ะ
พระคุณของแม่
ในวันแม่
แล้วเหตุใดที่ทำไมถึงบทความของสามเณรชาววัดเนี่ยถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นแบบรางวัลชนะเลิศเจ้าค่ะ
อืม
ก็ อ่านดูแล้วซาบซึ้งในคำพูดคำเขียนของ สามเณรชาววัดนี้ น่าจะเผยแผ่ให้กับสาธารณชนได้
ก็เลยเอาลงคลิป
รู้ต่อไป
YouTube
เจ้าค่ะ
หาเจริญพร
อืม
ปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูเยอะเหลือเกิน
อ่ะ ใช่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าเณรน้อยอีคิวซังเดี๋ยวเทศให้ฟังหน่อยได้ไหม ให้พี่ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมหน่อยได้ไหมเณรน้อย
เจริญพรครับ เจริญ
ได้นะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเราต้องเทศให้ฟังนะ
นะคะเอาละ ค่ะ
ฮะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่จะกลับมากับบอก9เล่า10ฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝาก สนับสนุนโดย AIS 3G
กลับมากับบอก9เล่า10พระคุณเจ้าฮะเห็นเขาบอกขออนุญาตนะฮะเนนเขาจะมีปมในใจทุกครั้งที่ถึงวันแม่ ปมในใจนั่นคืออะไรฮะ
คือ เณรนี้ก็จะระลึกนึกถึง แม่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าชีวิตของเขานั้น ก็มีแม่เนี่ยเป็นผู้ดูแลเลี้ยงในเบื้องต้น
เจ้าค่ะ
แล้วพอ แม่จากไป
แล้วตรงกับวันแม่ซะด้วย
วันแม่ด้วยก็ความระลึกนึกถึงอย่างนี้
เจ้าค่ะ
ก็ทำเกิดให้ว่าให้เณรก็ระลึกนึกถึงถึงวันแม่เขาก็จะคิดถึงแม่ตลอด
โดยเฉพาะก็คือคุณแม่ของเณรน้อยมาสิ้นเอาวันแม่ วันแม่ปฏิ12 สิงหาคมถูกต้องไหม
ก็คือเหมือนกับว่า ในวันแม่ทุกคนมีคุณแม่มาให้เราให้ลูกให้ดอกมะลิแต่ว่าเนนไม่มีไม่เป็นไรงั้นเราขอฟังเนนเทศดีกว่าสำหรับลูกๆที่ยังตอนนี้ยังมีคุณแม่อยู่
นะฮะ ฟัง ยังมีคุณแม่อยู่อ่ะคุณเนน
เราควรจะทำยังไง นมัสการค่ะ
อันดับแรกขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิมลกิจจพรผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธโกศัยวิทยาจังหวัดแพร่และก็ขอเจริญพรกับคุณโยม วิธีกรทุกท่านและผู้ชมวันนี้อาตมาสามเณรชาววัดเขื่อนแก้ว นักเรียนโรงเรียนพุทธโกศัยวิทยาจังหวัดแพร่จะมาแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระคุณของแม่ แม่เป็นผู้กำเนิดเรามาแม่มีความเจ็บปวดมากแม่ตอนที่ท่านท้องเราท่านคอย อดกั้นอาหารท่านไม่ พยายามจะกินเผ็ดกลัวลูกในท้องจะเสียชีวิต นี่แหละครับคือบุญคุณของท่านทุกคนต้องรู้ว่า บุญคุณของท่านเสียก่อน ถ้าทุกคนตอนนี้ยังมีแม่อยู่ก็ขอให้ทุกคนยังรักแม่ก่อนที่ท่านจะจากไปเหมือน อาตมาที่ไม่มีแม่แม่ก็จากอาตมาไปโดย ไม่มีวันกลับและไม่ได้บอก อะไรกับเณรไว้ ขอให้ลูกทุกคนที่ยังมีแม่อยู่ประพฤติตัวที่ดีเป็นเด็กดีของพ่อแม่เรียนหนังสือตั้งใจเรียนไม่คบเพื่อนที่เกเร ไม่ติดยาเสพติดที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ และสุดท้ายก็ทำให้พ่อแม่เสียใจจะเป็นบาปติดตัวเราไป เป็นถ้าเราทำแบบนี้ก็คือ เป็นลูกที่ไม่รู้บุญคุณของท่านว่าท่านกำเนิดเรามามันเจ็บปวดมากแค่ไหน ครับ
แล้วเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ท่านเณรได้กล่าวเนี่ย
ทำไม ทำไมนี่
ท่านเณรรู้ได้ยังไงว่า
ทำไมเทศเก่งจังเลย
ใช่คุณแม่ต้องเจ็บนะคุณแม่ต้องอดกินเผ็ดนะ
ห ลวงพี่สอนเหรอฮะหลวงพ่อสอนเหรอฮะ
ก็ทาง <coughs> โรงเรียนก็ จะพยายามที่ว่าจะปลูกฝังเด็กที่บวชเข้าในพุทธศาสนานี่ให้เป็นศาสนทายาทที่มีคุณภาพ
เจ้าค่ะ
อืม
เป็นนักเทศน์ นักปาฐกถาให้
อืม
เจ้าค่ะ
ได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
อืม
เจ้าค่ะ
เณรน้อยฮะอยากจะบอกอะไรท่านผู้ชมที่ยังมีแม่อยู่ไหม
ก็อยากบอกท่านผู้ชมที่ยังมีแม่อยู่ขอให้รักแม่เข้าไว้ทำความดีตอบแทนท่านอันไหนที่ไม่ดีที่เราได้กล่าวกับแม่ ไว้ก็ขอให้ขอโทษท่านในวันนี้เพราะว่าเป็นวันแม่พอดี ขออนุโมทนาสาธุไว้ณโอกาสนี้ด้วย
โอ้ตายแล้วเก่งจังเลยเก่งจังเลยถ้าแม่ได้ยินอยากจะบอกอะไรแม่โยมแม่ไหมถ้าโยมแม่อยู่ข้างบนแล้วได้ยินเณรน้อยพูดอยู่เนี่ย
อยากจะบอกว่า ลูกเณรได้บวชตอบแทนบุญคุณแม่แล้วที่แม่ได้เกิดลูกเณรมามีความเจ็บปวดมาก ขอให้แม่สู่สุคติสุคติด้วยเถิด
นะคะเรียกว่าวันนี้เราก็ได้รับรู้ความรู้สึกนะคะ
โอ้ นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ที่
บางที เราวันนี้เรามีอะไรอาจจะเตือนเราอย่างที่เณรน้อยบอกว่าวันนี้มีโอกาสบอกแม่เขาซะเราบอกไปซะ
ใช่มีโอกาสทำดีกับคุณแม่ต้องทำซะวันนี้อย่ารอนะคะ
อย่า ครับ ท่านผู้ชมฮะวันนี้ต้องกราบนมัสการนะฮะพระคุณเจ้าและก็สามเณรน้อยฮะที่ให้เกียรติกับรายการบอก9เล่า10มาให้เทศนาธรรมะดีๆกับพวกเรานะฮะในวันแม่แห่งนี้ครับพรุ่งนี้กลับมาพบกับบอก9เล่า10นะฮะที่นี่เหมือนเดิมครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5 โมงกว่าๆอย่างนี้เจอกันที่บอก9เล่า10วันนี้พวกเราลากันไปก่อนบอกรักแม่ก่อนที่จะไม่มีโอกาสบอกครับไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ